สวัสดีครับ ผมนายสยบภูคมสารเลขที่ 26 ครับ
ผมนายวีรัตน์เรียงนามเลขที่ 22 ครับ
สวัสดีครับผมนายโยธานิมเรืองเลขที่ 37 นะครับ เป็นตากล้องครับ
วันนี้นะครับเราจะไปแนะนำสถานที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ BTS บางหว่านะครับ เราจะต้องไปลงสถานีที่ BTS สนามกีฬาแห่งชาติกัน ไปครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานี BTS บางหว่านะครับ เราจะซื้อตั๋วแล้วก็นั่ง BTS ไปถึงสถานีสนามกีฬาแห่งชาตินะครับ ไปซื้อตั๋วกันเลยครับ
ตอนนี้ สนามกีฬาครับกี่คนครับ3คนครับ
ตอนนี้เรากำลังซื้อตั๋วอยู่นะครับ3ใบครับ
เป็นจำนวนเงิน170 บาทนะครับ3คนไปลงที่สนามกีฬาแห่งชาติ เขาจะให้เป็นการ์ดบัตรอย่างนี้มานะครับ เป็นการ์ดของ BTS นะครับ เอาไว้สแกน ไม่เป็นไร ไปกันครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่สนามกีฬาแล้วนะครับผม เราเพิ่งออกจาก BTS มานะ เรากำลังจะไปที่หอศิลป์ ไปกันครับผม
ตอนนี้เราออกมาจากสถานี BTS สนามกีฬาแล้วนะครับกำลังจะมุ่งหน้าไปหอศิลป์ต่อนะครับ
ไปกันครับผม หอศิลป์ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ BACC หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะครับ เปิดเวลาเปิดบริการนะครับ ตั้งแต่ 10 โมงถึง 1 ทุ่มปิดทุกวันจันทร์นะครับ ตอนนี้เรากำลังไปแนะนำหอศิลป์นะครับเรียนชมนิทรรศการฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเข้าเลยครับ ไปครับ
เริ่มจากชั้น L เป็นโถงหน้าห้องสมุดที่เป็นพื้นที่โล่ง เอาไว้ใช้จัดนิทรรศการและกิจกรรมต่างๆได้ เมื่อเราเดินขึ้นบันไดมาเราจะเจอกับห้องอเนกประสงค์ที่อยู่ชั้นหนึ่ง มีทางเชื่อมต่อกับโถงใหญ่ไว้สำหรับการจัดเลี้ยงหรือการแถลงข่าวการประชุม แต่ไม่สามารถเข้าไปชมข้างในได้ เราจึงมีการนำรูปจากอินเทอร์เน็ตมาเป็นตัวอย่าง ในไฮไลท์สำคัญของหอศิลป์ที่ทุกคนจะมาถ่ายรูปและเยี่ยมชมคือ พื้นที่ผนังตลอดแนวโค้งของอาคารที่อยู่บริเวณชั้น 3 ชั้น 4 ถึงชั้น 5 เหมาะสำหรับจัดแสดงงานกิจกรรมภาพถ่าย หรืองานติดตั้งที่ไม่ใช้พื้นที่มาก นับเป็นจุดที่ผู้เข้าชมให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เพราะมีการแสดงความคิดเห็นทางการเมือง โดยเราจะยกตัวอย่างรูปนี้และความหมายของมันคือ ประชาชนทุกคนมีสิทธิอันชอบธรรมที่จะแสดงออกทางความคิด เพื่อให้โอกาสคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น หรือในยามที่เราเห็นความผิดปกติในสังคม ย่อมสามารถวิพากษ์หรือวิจารณ์ได้ ส่วนชั้นที่ 6 คือห้องเวิร์กช็อปงานประชุมหรือสัมมนาขนาดเล็ก ที่เอาไว้ซ้อมการแสดง และห้องนิทรรศการที่อยู่ชั้น 7 ชั้น 8 และชั้น 9 มีพื้นที่แสดงศิลปะกว่า 3,500 ตารางเมตร เราจะยกตัวอย่างศิลปะที่คนส่วนใหญ่ให้ความสำคัญมา 3 ตัวอย่างคือ 1. การใช้อลูมิเนียมทรงกลมขนาดที่ต่างกันสื่อให้เห็นถึงภาพของคำว่าโควิด-19 นั้นแพร่เชื้ออย่างไรในรูปแบบธรรม 2. การห่าง 2 เมตร คือระยะห่างที่ปลอดภัยในการป้องกันโควิด-19 และ 3. การแสดงงานจัดวางของซากปรักหักพังที่ซ่อนงานเขียนแนวประติมากรรมภายในผนังวัด
ตอนนี้นะครับเราก็ได้ออกจาก หอศิลป์มาเรียบร้อยนะครับ มีบางส่วนที่ไม่สามารถถ่ายวิดีโอได้แต่สามารถถ่ายภาพได้ แล้วก็ขออภัยมาด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สถานีสนามกีฬาแล้วนะครับกำลังจะไปที่สถานีบางหว้ากำลังจะกลับบ้านกันแล้วครับก่อนอื่นเราก็มาซื้อตั๋วเพื่อเดินทางกลับบ้านกันเลยครับ
ไปบางหว้า2 คนครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีสนามกีฬาแห่งชาตินะครับ จะนั่งรถไฟกลับไปที่สถานีบางหว้าเหมือนเดิมครับ ตอนนี้เรากลับมาที่สถานี BTS บางหว้าแล้วนะครับ
ครับแยกย้ายครับผมบ๊ายบาย